การจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้นใช่ว่าจะเน้นผู้เรียนให้มีความรู้เพียงอย่างเดียวต้องบุมน,นิสัยการเป็นคนที่มีคุณธรรมนำจิตใจ,จประกอบก,บกับการเป็นบุคคลที่มีคุณภาพทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อตอนเองและสังคมจึงจะถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพอย่างแทจ้จริงนั่นเป็นคำกล่าวของค,ครูไมโยกิบูโตครูโรงเรียนบ้านอายเวกอําเภอเบตงจังหวัดยะลาที่มีแนวคิดเป็นนักพัฒนา นักประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆเพื่อการพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรมสำหรับแนวคิดหลักการสอนของผมนะครับก็คือการกระตุ้นให้นักเรียนรู้จักการศึกษาองค์ความรู้นะครับแล้วก็มีกระบวนการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานนะครับเพื่อนํามาคิดประดิษฐ์นะครับสิ่งของนวัตรกรรมต่างๆที่นักเรียนมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ลงมือทาด้วยตนเองครับ ผมได้ฝึกฝนให้นักเรียนนะครับมีทักษะทางด้านงานอาชีพนะครับเรียนรู้การทํางานอย่างเป็นระบบนะครับเพราะผมเชื่อว่านะครับการฝึกฝนนักเรียนให้ลงมือทําแล้วก็ปฏิบัติบ่อยๆนะครับจะสามารถนะครับสร้างประสบการณ์ทางด้านการทํางานให้กับนักเรียนนะครับในการแก้ปัญหาและก็ต่อยอดนะครับไปจนถึงการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับ ครูมายุกิบูโตนะคะเป็นคุณครูที่เป็นที่รักของเพื่อนๆนและนักเรียนเป็นคุณครูที่มีความทุ่มเทสเสียสละในการทํางานมีจิตอาสาและมักจะชวนนักเรียนคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆอยู่สม่ําเสมอน,นะคะนวัตกรรมชิ้นล่าสุดที่ได้คิดค้นร่วมกับนักเรียนก็คือนวัตกรรมนะคะเครื่องกดเจลแออฮอลอัตโนมัติต้านโรคโควิด -19 ซึ่งนวัตกรรมนี้ก็ได้นําเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์ ช่องไทย PBS นะคะซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนนะคะคุณครูนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะถ้านึกถึงครูม,มายุกีเนี่ยหนูจะนึกถึงอะไรคะจะนึกถึงความสนุกสนานในห้องเรียนค่ะและอีกอย่าง การมปฏิิิบัตจงคะ่เพราะว่าจะทำให้หนูเข้าใจในการเรียนมากขึ้นค่ะส่วนของจักรยานลดน้ำต้นไม้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนวัตรกรรมนะครับที่สร้างขึ้นนะครับเพื่อ,อช่วยเหลือในเรื่องของการปลูกผักนะครับโดยหลักๆแล้วจะใช้หลักการปั่นด้วยกำลังขานะครับแล้วก็ส่งกำลังไปยังมอตเตอร์ปั๊มชักนะครับ เพื่อให้มอเตอร์ปั๊มชั้นดูดน้ำนะครับขึ้นนะครับแล้วก็ไปรด,ดน้ำบนแปลงปลูกผักนะครับ